อืม
หนึ่งเหรียญ
ใบเงินเงินเงินดอลลาร์บ่
หนึ่งเหรียญเอออ๋อจะบ่คือกันตัวนี้
เงินเหรียญ
อืม
บัญชีเนี่ย
เก่า
อาจารย์จะมาได้ใช้อาจารย์
แล้วเดี๋ยว มันบ่ว่ามันบ่แม่นเก่า
อืม คือคนละอันนั้นบ่
หนึ่งเหรียญอันนี้ก็หนึ่ง
มันมีอยู่ห้าหกใบเห็นบ่
นี่เนาะ
ลมลม
มีแต่เงินอันนี้มันบ่มีเงินเนาะใช้
อืม
มีแต่เงินอันนี้เลย
เออเงินนี่ก็เอาคันจะคันว่าถอยบ่ถือเลยค่อยเอา
อ๋อตู้
ยังข้อยก็บ่เลือกนะข่อยนั่น
เอ๊ะทานกันละบัดนี้
เอาบ่ถอยบ่ก็สิเว้าเนี่ยถ้อยนี่
หมดแล ว
เด็ดบัดนี้
ช่วยบ่เก่งกันเนาะ
ตัวน้อยตัวตัวจะพอลง
เอาแล้ว
ไอ้สันเอานะไอ้สันประตูให้แสนหนึ่งแม่น
เมาบัด
ถอย
บ่ประตู
ข่อยให้แชนหนึงคันถอยถูกนั่นคันถอยบ่
เออ
ถึงว่า
ถูกข่อยเอานี่เอาบ่
เอาละ
ฮะ
บ่แล้ว
ฮานบ่แล้วเพิ่นว่าฉันจะจะเว้า
มันบ่เงินใช้บ่เป็นจะไปหยัง
จะเว้าข่อยสิถอยข่อยสิถอยเอา
จักสิบ่จักความช่วยจักสิช่วยหยังน่ะบ่จักคำถาม
แน เห็นบ่เนี่ย เว้าหักความน่ะความเพ้อหักคันว่ามันถอยถึงแล้วมันบ่แม่นความเพ้อนั่นคันเว้าน่ะว่าเพ้อ
โอ้
แสนนั่นแหละ
อืม
อืมอืม
ข่อยสิเว้าให้เจ้าพังเด้อ
ยันข่อยช่วยถือโพดข่อยคำพู
โอ้โต
ถึกแม่นบ่
เออ
ขนมันหยังเจ้าวะ
กกกกคนอ๋อ
ยันข่อยช่วยถือ
โต
เอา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 แม่เอาแม่
เฮ้ย ยายข่อยเว้านะ
เอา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 บ่แม่นความเพ้อได้นี่นะความถอย
เออ บ่บ่ยายข่อยเว้านะ
บักชุนุ บักชุนุกกขนน่ะมันหยังเจ้าเอาเว้าแม่ถอยแม่พอแชเชนนึงเจ้าถอยถือ
บอกเลยสันบอกเลย บอกเลยสันบอกเลย
คันว่าเจ้า
มันบ่
ข่อย
ถอย
ถึงสำเร็จ
บ่อยาก
ถอยบ่
ว่าเลย
เว้านะ
ถือแล้วค่อยค่อยสิเอาดอนเดียวนี่
อาย
อ๋อโตบอกสงบกกคนน่ะเสียงนี้บัดนี้มีหยังบาดสิล่ะ
ดอนหนึงก็เอาดอกข่อย อืม เอาเอาว่าแม่ถอยแม่มันหยังเจ้าวะ
อ่าอย่าอย่าอย่ายอมเลย
เว้าไม่อยู่หาไง
ห่านเห็นบ่คาได้นี่
แม่เพิ่นก็จะตอบพระเจ้าน่ะ
เว้าไม่อยู่หา
อืม
ฮะ
เว้านี่ได้
เอาบักชุงกกขน อันนี้ก็ชี้ค่าคือกัน
ก็อันนั้นเจ้าเด้
เอาแล้ว
ห่านห่านห่านเห็นบ่ อันนั้นข่อย มันหยังอันนั้นข่อยเว้าแม่มันบ่แม่นมันบ่แม่น
ไอ้นายพวกส่งเจ้าเอา เอาไปยังจ้ะ
บ่บ่ถึกมามามาเจ้ามานั่งนี่มา
เออมามานั่งขึ้นมาขึ้นมาแม่ขึ้นมา
คันบ่ถึกข่อยสิหอมแก้ม
เอ
ข่อยบ่
อ
ข่อยสิหอมแก้มเจ้าเอาบ่คันบ่ถึกข่อยหอมแก้มได้บ่
จังสิในเรื่องประตูเป็นความเออ เออ เออ
บ่แม่เอาหอมบ่ชอบคนนี้เลยเนาะคำทอยบ่ถึก
อืมคนละ คนละข้างเนาะ
บักชั่วโมงกกขน
อืม
อ๋
บัดอันนั้นเจ้า
ทายนำกัน
อ
มันยังอันนั้นข่อย
บักสงบ
มันบ่ถือก็ว่าอันนั้นอันนี้นั่นเออ
กกคนพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดโลดอิหยังเด้บาดนี่น้องสงบกกคนเนาะ
อืม
เฮ็ดมันเอารถ
เห็นแล้วบ่นั่น
เธอว่าเธอของแกล้งคนละข้าง
ยิงนอนหงายบ้ายขึ้นขี่แม่นหยังเจ้าวะ
ว้าโต
เออมาอีกแล้วบัดนี้
อิหยังเด้เนาะนอน
ตีแล้วป้อนใช่แม่นหยังเจ้าวะ
เฮ็ด
อ้าว
เอ้า
ก็ฮู้แล้วเด้เจ้าก็บอก
แน่นั่นนั่นเห็นบ่หันอ่านเห็นบ่หัน
น่า
ตีแล้วปอนชัย
มันบ่แม่น
เออ
แต่กี้ข่อยนั่นเป็นบ่าวนี่ไปเลาะตูบพ่อนไปพ่อนไปตามตูบนี่
เออ
แล้วไปฮ้อนแล้วข่อยก็มีขันดอกไม้นะ
อ๋อ
ละ เจ้าอยากชวงอยากเชียงอยากทอยบ่
เออ
เจ้าอยากเบิ่งบ่สิบสองราศีเจ้าเกิดวันหยังแล้วว่าเกิดวันนั้นวันนี้เนาะเขาก็ทอยเออเจ้าเป็นจังชัดจังชัดเขาก็บอกเขา
อืม
อันตะกี้น่ะกีบหนึ่งนะกีบกีบหนึ่งใช่ไอ้คายข่อยนั่น
อืม
ข่อย และหลังเทือของเขาเจ้าสิถอยบ่ค่อยว่าคันว่าเจ้าถอยถือคนให้ชิบกีบเงินตะกี้ชิบกีบเนาะ
เออ
จำแสนหนึ่งเดี๋ยวนี้แหละ
อ๋อ
ไก่ขาหนึ่งชิบกีบเทิงเข้าพร้อมตะกี้นั่น
อืม
บาทนี่แหละถอยบ่ถือถอยบ่ถือค่อยเอากีบหนึงนำเจ้าเขาก็ให้เงินก็บ่ได้เว้าแล้วจนเต็มกระชานั่นแหละ
ว่า
มันเลาะตูบเด้อมันห้าสิบบาทตะกี้น่ะห้าสิบบาทห้าสิบตู้แต่ข้าวตะกี้นะ
อืม
แล้วเจ้าชื่อว่าว่าความเพ้อคือคือว่าเจ้าชันทางนี้นี่แหละบักชุงคุกขน
เออ
สาวนั้นเราว่าห้องเจ้านะห้องค่อยพี่ช้างห้องค่อย เห็นว่าบักชุงคุกคุกขนคอยชีว่าให้เจ้าพังเด้อมามาเอามาซะก่อนหนึ่งดอก
อ้อ
ฉันเอาค่อยมาบอกเนาะ
เรามีแนวเราเปลี่ยนแล้วดูเนาะอืมสี่คำตอบได้เลย
บ่ สิสิเอาเงินให้บริจาให้หอมแก้มบ่แม่ว่ากับแม่แม่
บ่ บ่
เออ
เออ
บอกแล้วแล้วเนาะ
ฮะ ฮะ
ฮะคนละ
จะตอบบ่ได้
แก้ม
ข้างรถ
ก็บอกแล้ว
ก็บ่อยหอม เงินก็บ่ให้
ตอบแล้ว อืม
คอยบ่บอกได้ฉัน
เอาก็บอกเลยก็จะฮู้
อืม
นานเห็นบอกแน่นี่เด้อก็จะบอกเจ้า
สิฮู้แล้ว
บักบักชงคุกคนน่ะเขาควาย
อืม
เออ
งบคนเนาะ
กกมันนั่นเป็นคนกกเขาควายน่ะ
เออ
เออ เห็นหรือบอกบักชงคุกคนเขาว่ะ
บ่ คันข่อยตอบก็ยันคือลาวอยู่เพราะว่า
ห่าน
กล้วยมันก็เป็นโตย่างพู้นแล้ว
ยิงนอนหงายใบขึ้นขี่ไม่ยั้งยันเอ้าตีแล้วปอนชัยไม่ยั้งเจ้าวะ
อ๋อ
เสร็จบัดนี้ตีแล้วปอนใช่
เอาว่าแม่ เอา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 เจ้าคาได้นี่ได
โอ้ข้อยบ่ฮู้แล้วข้อยจะให้เจ้าบอกข้อยนี่
แน่นเห็นหรือบ่
เฮ็ดได้บ่
คาได้นี่ได
นะแล้วปอนใช่เนาะพ่อใหญ่
ไปดีเลยป้อนใช่
เห็นบ่
มันหยังเนาะ
ยิงนอนหงายใบขึ้นขี่เฮือ
เอ
อืม
อ่าตีแล้วปอนชัยเกิบ
อ
ตีออกแล้วเอาเกิบเอาเอาตีนปอนชัย
เออ เอ
อืม
แม่นบ่หรือผิด
อ
แม่นบ่
เอาแม่นแล้วข้อยก็บ่จักเนาะ
ฉัน นั่นนั่นเห็นบ่บ่แล้วว่าบ่บอก โอ้
เออเจ้าบอกบัดนี้เจ้าถ้วยข้อยข้อยสิเว้าโลดบัดนี้
ย คอยบอกเจ้าก็คักกันนี่คอยไปตะกี้แต่ แต่คอยวัยรุ่นโอ้ยความคิดดื้อบ่ชำคอย
เนาะ บอกเด้อบัดหน้าเด้อจักถ้วยข้อยสิบ่ตอบถูก
อืม
มามื้อหน้าเนาะ
โลด
มามื้อหน้าถ้วยใหม่บ่
อันนี้เจ้าชื่อแม่นเด้อหาหามีผู้บ่าวผู้แพ้วมาอันอันมาในเฮือนเจ้าเจ้าเว่าเว้าสุขภาพบ่บ่หมู่เจ้าสิถอยถือบ่ว่านี่บักชงกุคนเพิ่นสิว่าโอ้ยเจ้านี่ว่าบ่ลำบ่ลอยแล้วผู้บ่าวเพิ่นบ่จักหั้นนะ
เออ นั่ง นั่ง เขาห้อง
เว้าว่าห้องข่อยจังซั่นจังซี่มันบ่แม่น
บ่บ่บ่ข้อยบ่ถ้วยแล้วก็ผู้บ่าวมา
เออบักชงกุคนน่ะเขาควายให้เจ้าเว้าว่าสิโอ้ยข่อยสิเว้าของเจ้าได้เออยิงนอนบายหงายอันใบขึ้นขี่นั่น
โท
เจ้าชิว่าบ่แม่นข่อยขายหน้าขายตาข่อยได้เหือเพิ่นว่ายิงนอนหงายใบขึ้นขี่อืม
บอก
เป็นว่าจังไง
ตีแล้วป้อนชัยน่ะเกิบ
อืม
เฮาตีซะก่อนเฮาจะเอาเกิบเอาเอาเอาตีนเฮาป้อนชัย
โอ้นั่นน่ะเอาไว้เนาะ
เออจังซี่ได้อันเรื่อง
ตีแล้วปอนใช่เนาะ
อืม
เออ เรื่องอันอันคนน่ะเพิ่นว่า
เด้อ
อันนี้ให้คักแล้วของเจ้าแหละ
เดี๋ยว
เว้าไปบ่ลำบ่ลอยเจ้านั่นเว้าความเพ้อเนาะค่อยเว้าให้ถอยเพิ่นเว้าใส่ของข่อย
ก็ว่าคือว่า
บ่ถูกหมู่เจ้าเว้าน่ะอืม
คือฟังบ่คักกันนี่
เห็นแล้วบ่
ทางบกหักเนาะเอ้ย
อืม
อยู่นะเนาะเจอกันถ้วยขนาดไป
เอาทายมาไม่ให้เราตอบมัน
เออถ้วย
เอาเราสิตอบได้บ่
เออนั่นบาดนี้สิถ้วยคืนบ่จักพ่อ
เออบ่ได้แล้ว
เอา
ใหญ่บาดนี้เช็ดโดดบาดนี้
พออยากถามเจ้า
นั่นถามยังได้บาด
เอาว่า
เจ้าผู้เป็นแขกเป็นชาว ยังหนุ่มยังน้อย
นี่เลย เฒ่าเลย
อายุ อายุสิบเจ็ดสิบแปด
อ๋อ17 18เช็ดโลดบาดนี้
ห้าสิบ
สมมติว่า
อ๋อเจ้า
เลย
เออสมมติว่าเอา
คนละห้าสิบเลย
บ่แม่น 50นะ17 18ไปแล้ว
เอาผัวเฒ่ากับเอาผัวเด็กน้อยเจ้าจะเอาผู้ใด
เออ
ในช่องสอง
นะ
ผัวนี่นะผัวเด็กน้อยกับผัวผู้เฒ่า
ก็สิเอาผู้เฒ่าก่อน
เอา
เอาไปเห็นอย่างมันเฒ่าแล้ว
เอาโอ้ยเฒ่าแล้วมันจะตายไวเลย
เอออยากให้มันตายไว้นั่น
โอ้ย
เอาดิน้อยเขาบนยากตายไว้คือกันฉากกระเบือเจ้าใส่อยู่เด้อใส่กระโจกห่อนเราเนี่ยโป้ชนิดโอ้ยเรียบร้อยโลดตอนเดียวนั่นก็ดีนั่นคือเรื่องว่าอยากให้ตายนั่นบ่ยากเรื่องอยากให้ตายตีโลดเห็นบ่
จากเบื่อเห็นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอออันคอยเอาอันอีนายโฮมเนาะว่าว่าคอยตีจังซั่นทีนี่ดิเบอร์ตู้คอยเขียนเม่นหั่นดิอีนายนี่เป็นผัวอีนายนี่อยู่เวียงจันทน์
อัน เอา ฟังค่อยเว้าค่อยเว้าเอาผู้เฒ่าแล้วมาจักความเอาเด็กน้อยแล้วก็บ่จักความ
เออ เออนั่นน่ะเนาะ
ก็บ่แม่นค่อยเว้าจะว่าเจ้ามันตายไวนะ
ย่านว่าอัน
บ่เอาเด็กน้อยบ่จักความ
ย่านว่าคือเขาเว้านั่นเอาอัน อันเลี้ยงเชียงเฒ่าขายง่ายได้กินขาด
เออ มันมีค่าผู้เฒ่าหั่นเด็กน้อยมัน
อืม
อันเลี้ยงอัน
บ่มีค่ากว่า
เลี้ยงผัวเฒ่านี่ก็ขายนาได้กินข้าคือกันไหนเนาะกันเขาไม่ให้ไม่นา
เออนั่นแหละจังอยากเอาผู้เฒ่านั่น
อืม
ข้อยอยากได้แต่ผู้เฒ่าเขาว่าเอาผู้หนุ่มบ่ข้อยจะเอาซักใบกระเฒ่าไปพุ่น
ฉันดอก
เออเอาซักมันกระเท่าเนาะเล็ก
โยกผู้หนุ่มก็ชักได้คือกันไหน
น่ะ
ๆเนาะ
ซักก็บ่เอาข้อยบ่อยากได้ข้อยอยากได้ผู้เฒ่า
น่ะ
เอาบ่ได้แล้วเนาะ
กินข้าวแล้วยังอันหนึ่งแดงๆไม่ยังเจ้า
เอาแล้ว
เอาเจ้าบ่ได้สูบบ่ยานะ
โอ้เรารู้จักเนาะนี่
อ่าเอ้าเอ้า
อ๋อเอ้า
เอามา
เสร็จ
แสนหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าบ่ได้กินอีกข่อยตอบได้ข่อยยอมบ่น่ะเจ้าบ่ได้ยอม
เช็ด เช็ดจนได้เนาะ
มันก็แก้กันกับตัวนั้นแล้วเจ้ารู้จักถือ
มานี่ บ่ข่อยยอมเจ้าได้ข่อยยอมได้น่ะ มันบ่เกี่ยวได้ข่อยยอมตัวน่ะข่อยบ่บ่จักข่อยยอม ให้เจ้าบอกข่อย อันนี้ข่อยฮู้เจ้าเป็นคนใจายมาข่อยบ่ได้ยอมเจ้าเออ
มันบ่แม่นได้เจ้าว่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 า
บ่ บ่บ่แม่นแล้วความเจ้า
เอ๊ะประตูวันนี้
บ่แม่นได้อันนั้น
ผู้เฒ่าโกงเด็กน้อยคันแบบนี้เลย
บ่บ่แล้วค่อยค่อยมันค่อยบอกเลยมันแม่นบ่รู้บ่เลยเจ้าเจ้าพังเอาบัดค่อยบอกเจ้า
เอา ก็แม่นแล้วว่าเจ้าจังช่วยข่อยบ่ฮู้จักเรื่องนั้นเด้ก็เรื่องนี้ข่อยฮู้จักเด้
บ่ เจ้ายอมเจ้าก่อนก็จะสิบอกอันนี้ก็ดี
เอาข่อยบอกไปได้เมื่อกี้นี่
มันเจ้าเจ้าว่าว่าเจ้าบ่ได้สูบบ่ยานั่นคนบ่ได้สูบยานั่น
แน่
หากแต่ว่ามันบ่แม่นยานะบ่แม่นสูบยาได้นี่ได้
แม่นยังจ้ะ
เอ้า แน่เห็นบ่เจ้ายอมเจ้าก่อน
บ่บ่ยอมนะ
อ่านเห็นบ่บ่ยอมแล้วข้อยก็บ่บอก คือกี้นี่แล้วเจ้ายอมค่อยบอก
อื
แม่นหยังว่าซั่น
มกินข้าวแล้วแหละยังก็เอาหนึ่ง
ยังอันหนึ่งแดงๆ
ยังยังอันหนึ่งแดงๆเพิ่นว่า
โอ
ยาสูบยาเพิ่นว่ามันบ่แม่น
้
อืม
สูบยาอันนี้นะ
กินข้าวแล้วยังอันหนึ่งแดงๆ
แม่นยังจ้ะข่อยคือได้ยินเขาว่าสูบยาเลย
บ่บ่บ่แม่นดอก
คันคอยทายให้เจ้าตอบบ่ได้เจ้าสิให้เงินข่อยบ่
แม่นยังจ้ะ
เอาดิว
นี่
ฮะ
ฮะ
เราสิช่วยเจ้าเจ้าใช้เงินบ่
คันค่อย คันค่อยถอยได้เด้
อ่าคอยคอยนอนน้ำเจ้า
โอ้
เออเอ้
โอ้ย
เจ้าสิมานอนนำ
เอาบ่
เอ้ย
ค่อยบ่ เออ
เราอยากนอนนำ
เป็นอันนั้นบาดเลย
เออเอ้า
โว้ย
แล้วแล้วสินอนน้ำข่อยกัน
โว้ย
อ๋อ
เฮ็ดบาดนี้ อะไรประตูอะไรประตูยอมประตูบ่ยอมนะ
คำคำคำตอบได้นี่แม่นได้นอนนำบ่พ่อใหญ่เอา
เออกระตอบบ่ได้ก็
เออเจ้า
บ่พ่อใหญ่
บ่ได้นอน
ข่อยก็
ตอบได้ข้อยก็นอนน้ำเจ้า
ข่อยก็ ข่อยก็สิเว้า
เออ
เออ
คืออีตานั่นแหละเนาะอีตานั่นน่ะ
แนวใดพ่อใหญ่
อันอันผู้ชาวมาว่าวันนี้นะหมามีจักขา
อืม
มีขาเดียวข่อยว่า
เออ
อืม
บ่
อันนี้ อันช่องโตได้มีจักขา มีหกขาข่อยว่า
เออ
บ่ถือกว่าข่อยบ่ให้นอนนำดอกว่า อันนี้ก็คือกันแน่เนาะ
เอ
อืม
เอาก็บ่ถึกเนาะหมาสองตัวบ่สิหกขา
อ
แน่อันนั้นแหละจังว่า
อือว่า
ของของข่อยบ่ได้อยากนอนนำแหละข่อยก็ว่าไปในนั้นแหละเนาะ
โอ
อืม
อื้ม
อันเด้
นั่นเลย
ปัญญามันน่ะข่อยพังอันนี่นั่นน่ะชิปนี่
เออ
แล้วผู้ชาวมา
เอาบัดนี้ เราถามเจ้าแล้วคันบ่ถึกเราบ่ให้นอนนำเจ้าสิได้บัดนี้
อืม
อืมดีครับเลย
เนาะ กะยาแล้วเนาะเราบ่ให้นอนเราเฮากะยาเห็นบ่อันชาวอันนั้นมาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าเจ้าสิทายถือว่าอันข่อยสิเว้าความทายให้เจ้านี่มาเว้าโลดเราว่ะมามีจะขาว่ะมีอยู่สองขาเราว่ะ
ปึ๊บไปเลยเนาะ
คือว่าของเราเอาอะ
แม่หยัง
เอาแล้วนะพ่อใหญ่
ฮะ
ตอบให้เราถ้วยแล้วตอบแล้วได้นอนนำพ่อใหญ่ผมมักว่าพ่อใหญ่
เอาบ่
เอาแล้วนะพ่อใหญ่
เอ้าหาเฮาทายบ่ถึกเราเราบ่ให้นอนนำซ้ำ
ถ้าว่ามันบ่ถึกเออข้อยบ่ให้นอนนะ
เออทายบ่ถึกบ่เราบ่ให้นอน
เฮ็ด
เอาแล้วนะพ่อใหญ่
เออเฮาบ่จะ
แสดงบ่
ถ้าเจ้าถ้าให้ถึกข้อยก็ให้
เฮาบ่จะ
ไหว
นอน
งาน
เฮาเฮาบ่จักนอนนำเราเฮาบ่ทายซ้ำ
อือ
ไอ้ยังบ่ได้นอนบ่ตู้
ยันยันบ่ได้นอนนำเรา
ตอบบ่ถึงบ่ได้นอนเนาะ
อืม
ลองถ้วยก่อนพ่อใหญ่ ตอบถือบ่ถือก็นอนแล้วนะพ่อใหญ่
ซูชิวะ
ว่ายนอนก็ตีนยันออกแล้วตอบบ่ถูก
อืมนั่น
นั่นแหละจังหวะจังบ่ทายจังน่ะ
แน่ แน่
เดี๋ยวไม่ได้นอนบ่พ่อใหญ่
โว้
อืม อันข่อยถามเราเราเรารู้จักอยู่นี่ครับ แต่เราบ่บอกข่อยมื้อนั้นเรามาจากบุญบ้านทง
อื ม
มาหัวเทือนแม่ไหลเลยเราอยู่นะหันกินเหล้ากินเบียร์อยู่เฮือนแม่ไหล
บ้านทุ่งบ่
บ้านทงมันหมู่เจ้าไปทอดนั่นเด้
บันทุ่งบันนาพุ่น
บ้านทุ่งบ้านนานะ
และชุดเออชุดนี้น่ะไปหับหักหักหับหับชื่อๆบ่ได้หยังบ่ได้อีมันยาคู
เออ
โอ้
หับอันกองพระป่านั่น
ขึ้นบ่
ไปหับกองพระป่าชุดนี้น่ะ
เอ้า
บัด
ไปก็ไปคือกันบ้านทุ่ง
หักบ่ได้หยังเสียเงินช้ำอีก
ใช่
บัดได้อีหลี
ไปทอดต้น
หยุดก่อนหยุดอันนั้นก่อน
มันในครูวัดทง ได้อันเงิน
เออ
ไปทอดต้นเด้
ได้กอง ได้กองพระป่านั่น
หยุดอันนั้นก่อนนะ
ชั้นใด เราอยู่จะ
อ้าวเราอยู่บนทยะเพชรนั่นทยะเพชรนี่นาทหารนี่
นี่ ชัยเพชรนี่บ่เราอยู่นะ
แม่นเลย
คอยชื่อหาอยู่มันนี่คอยก็จะไปถาม
จักชาวผู้สั่งสื่อลาวข้อยก็บ่ฮู้
อ๋อพ่อใหญ่สืบหาอยู่
ไปถามแม่ไรหูเจ้าเนาะ
ทำเชี่ยวปลาไหลหั่นแหละ
เอออันนั้นแหละเราสิไปถามแม่ไรนั่น
อืม
เราอยู่คุ้มใดอยู่ชื่อเราในใด
ชื่อเนี่ยค่ะ
อื
คอยสิไป
เต้บ่เขาห้องเล่านั่นเต้
ม
เออเจ้คอยมักเจ้คอยสิไปเฮ็ดเฮ็ดเจ้นั่นแหละบัดนี้
อ๋อ
คันบ่ได้เฮ็ดอีนายนี่คอยบ่อยาก
ว้าว
คอยสิถามหาจนไปสิเป็นเมียเขาก็ตามคอยสิบ่ได้นึงคอยสิเฮ็ดแนวหนึงกับเราเราวิ่งออกไปหาข่อย
อื
โอ
ชาวเราบ่คือมาถ่าย
ใครเลยเราสิมาหาเจ้า
มันบ่ได้ยาก อยู่ดวงพระบางคุณยังมาฮอดข่อยนี่นะ
โอ้
เจ้าปฏิว่าเพียงไง
เล่ามาเท่าไรเธอเลยหน้าเจ้านี่เล่าว่า
บ้านโพน
มาสัมภาษณ์เจ้าหัน
แล้วมา
เอ้า
เอาเลย
ไผจึงอยู่ในทางแบ่งบ่เอาแหละมา
มาสัมภาษณ์บ่
หมวด YouTube คือ
สัมภาษณ์
มานี่เราอ่ะมันเห็นเท่าไรเธอเลยเราอ่ะ
กันมา
บ่
จักจังว่าได้
บ่บ่เราบ่ได้มาหาข่อย
บ่มีนะตู่เนาะ
คนนั้นเต้ๆต่ำๆดอก
นั่น
เขาห้องนั้นเตี้ยเตี้ยเขาว่า
น่ะ
นั่นบ่มีบ่มี
บ่แม่นก้อยบ่
ไผที่บ่ฮู้ประตูก้อนนั่นว่ะ
บ่มี
บ่บ่แม่นก้อยบ่แหละ
บ่
จันว่าจะเตี้ยคือข่อย
บ่แม่นบ่แม่น
ชื่อเพิ่นอัน
ข่อยบ่เห็นดอกทางคนทางแบ่งนี่มาลงคลิปกับข่อยนะ
ข้อยถามว่าเจ้าได้ไปนอนน้ำลาวบ่บ่นะนั่นแหละอยากถามว่าเราได้อีหลีบ่สิอันเป็ดคืนหนึ่งเป็ดเถื่อ
นั่นแหล้วข่อยจังว่าสิสืบหาเราจนมันทันข่อยสิไปถามแม่แม่
อ๋อ
คัน
ไลนี่
ข้อยสิไปลองลงเบิ่งได้แท้บ่วะอ้าวก็
ป๋ออยาก
เออ
ชุดจักแล้ว
มาลองเด้อพ่อใหญ่
ข้อยก็บ่ฮู้เด้อว่ะ
อันนี้ก็ชีว่าทำกันกับชาวนางเนาะ ชาวนางต้มไก่
โอ้
ต้มไก่ตัวหนึ่งเบาพรแม่นบ่แล้วก็เบาน้อมเอามาน่ะ เอาชาวนางนี่มานี่
เออ
มาแล้วก็คอยอยู่นั่นนี่ก็ชุมเฮ็ดนาคอยแล้วก็บักกระตุก
อืม
มาต้มไก่แล้ว ไก่มันบ่มีน้ำเนาะคอยว่าเดี๋ยวนี้นั่นเจ้าไปต้มใหม่แล้วก็เขาไปต้มในเฮือนครัวเอาน้ำเอาหยังใส่ก็ใส่ชมใส่หยังข้างในใหม่แล้วก็มาปัวแปลงมามาแล้วก็กินบัดนี้ชุเพิ่นน่ะบ่ได้กินน้ำบ่ค่อยจักคนใด
อืม
อันสาวอันนางก็บ่ได้กินบัดนี้แล้วก็เบาน้อมก็บ่ได้กินนี่เบาพรก็บ่ได้กิน
เออ
มาเนาะมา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 ก็บ่กินบัดนี้ชาวนางนี่จะมาร้องข่อย
โอ้
สิได้หรือบ่แปดเถื่อโยว่าคนนั้นเขาก็กอดคอดึงมาเขาหากเขามันลงชิป
โอ
ดมแก้ม้มึงพืชนี้คอยกอดลีแล้วมันตีนก็นีบแอวอีบัดนี่ได้เมื่อนั้นน่ะสาวนางนี่ได้ดิ้นตายเอ้อเจ้าสิอยู่หรือบ่อยู่
โอ้ โอ้ โอ โอ
อยู่แล้วว่าบัดนี้เออคันอยู่แล้วคนสิป้าว่าป้าออกป้าออกออกขยายออกไปในในเฮือนไหนคอยบ่ทันบอกลูกข่อยลูกข่อยก็บ่ได้บอกแม่ข่อยก็บ่บอก
้
มันบ่ได้แม่นสิเป็นหยังดอกข่อยเห็นเจ้ามันบ่ได้เจือนออกเคลื่อนตะพังห้วยตะพังหนองดอก
อืม โอ
ยังคือเก่า
้
นี่เบาน้อม เบาพรนี่มานำให้เขาเมื่อบอกแม่เจ้าว่าชาวนางบ่ได้มาเด้อ
เออ
แล้วอยู่รองของเรา เว้าในนี่แหละโอ้ยเจ้ารู้ว่าปฏิบัติเอ้าเจ้ามาลองข่อยสิลองให้เจ้าเบิ่ง
โอ้
ถ้าว่าข่อยบ่ได้ฮอดแปดเทื่อคือเจ้าเว้านั่นข่อยให้เจ้าแปดล้านเทื่อละล้าน
ปอ
คันข่อยได้นั่นข่อยขอน้ำเจ้าสองล้านได้บ่บ่แล้วข่อยบ่มีเงินข่อยสิขอน้ำเจ้าคืนแมลงนี่นั่นเจ้าเห็นแต่แปดเทื่อเลยข่อยข่อยขอน้ำเจ้าสองล้านคันสองล้านน่ะข่อยบ่ได้ไปหาเจ้านี่ข่อยโทรเอาในสวนอ้อยนี่ มันคู่มาทำกันกับใบอันมะขามหล่นจากต้นมันว่ะ
โอ้ลายไม่หยาเลย
เว้าแต่เพิ่นได้มื้อนั้นน่ะ เจ้าปฏิมาโอดอ้างผู้ชักอันของเจ้าสิมาขายข่อยคือหนึ่งช่องล้านที่บ้าข่อยบอกข่อยไปเฮ็ดกันอยู่ในสวนอ้อยนี่คือหนึ่งช่องแสนกีบนี่จักสิเฮ็ดว่า
อ๋อ
ข่อยว่าง่ายก็ง่าย ความลงความมาจะแข้งมาจะแข้งมาให้ข่อย
เออ
อ่า จะมาปีจำกันกับเวียดมันว่าว่าคอยละขึ้นคือโตนลงชัยกับปานนี่มันว่าแม่นความมัน
อ๋อขึ้นคือต้นลงไส้คือ
เออโตนลงชัยเราอ่ะ
อ๋อขดไปไหม
อ่านเห็นแล้วบ่
เออเออ
มันฮัก
ปฏิมา
มันบ่ฮัก
เกี่ยวไปแล้วเนาะ
ที่มาอ้าง
จะบ่
จังว่าอยู่
มันบ่ฮักบ่
ถ้าลงบ่ถึกได้เห็นได้
ฮักเกิง
ว่านะว่าโตนใช้โตนใช้ปอกมันมันสิหักจักเทื่อเว้านะเว้าเนาะ
เออตอนจะปอง
บ่เกี่ยวบ่ตึกป้องนะฮักเกิงก็เด้เจ้า
บ่โธ่อันยิงนกนั่นลูกหน้าหักจักเทื่อ
โอ้ ยิงนกกระบาดถึกว่าบ่ถึกแล้วมันก็ตายดับบ่ได้นกฮะ
บ่ เอาบ่เอา
เออ
มันบ่ถือมันก็ไปตกบนอื่นอันนี้มันมันถือแล้วมันก็บ่เห็นหักขา
เออ เอออันนี้คือกันนั่นแหละก็บ่ถึกก็ฮักตาย
บ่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 มันมีหูมีฟองอยู่มันบ่สิฆ่าจักเทื่อ
โอ
บ่ใครเลย
เจ้า อ้ยากลองเบิ่งบ่ฉัน
มันสิล้มบ่อันนี้มันสิล้มบ่ไอ้ล้อมมึงดูอันนี้โตนลงมามึงดูมันสิล้มบ่เนี่ย
บ่ เอาบ่ครับ คันมันหักก็สิให้เจ้า10ล้านเด้นี่
เออ
อ๋ออยากลองเลยเนาะ
คันมันบ่หักเด้ต้นใจซื่อๆบ่เอาบ่ห่านห่านห่านเนี่ยห่านย่านได้ได้ได้ถ้าบ่ย่านมาไปขึ้น
อ่ะ เจ้าว่ามันถึกปองมันสิล้มบ่นี่เจ้าโตนลงมาเจ้าขึ้นโตนลงมาโลดคันมันสิล้มบ่นี่
อ๋อเป็น
มันบ่แม่นปองอันนี้ได
น่ะก็เว้าปองอันนี้
อ้าวเจ้าบ่สิไปเว้าเพียงปองอันนี้ เจ้าถอยบ่ถือกันนี่นั่น
เอาข่อยเว้าถึกแล้วข่อยเว้าข่อยเว้าเจ้าเว้าต่างหากข่อยเว้าให้ปองอันนี้
อย่าอย่าเช้าเช้าเช้า บ่มันบ่แม่นปองอันนี้
เฮ็ดมันมันสิบ่หนีบเลยบ่เนาะปองนี่เนาะ
โยก
มัน
หนีบเลยเนาะบ่ใหญ่เนาะโอ้โหมันอะไรก็เห็นบ่ได้ดอก
โอ้น้ำเช้าชันนั่นความก็น้อยก็บ่อยากกินปลาก็ใหญ่ เดี๋ยวผมไปหาเลือกป่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันกินข้าวปี้ครับ
เออ เออ
หาเลือกป่านี่เอาไปโลดเลือกโลด
ส่วนหลายมีแต่ปลาคอก้างเนาะบ่มีปลาคอใหญ่
เลือกหาเบิ่ง ธรรมดาบ้านเมืองพุ่นโตใหญ่ก็กินโตน้อยก็กินเนาะ
ปองก็ โอ้ย
เออแม่นนะ
ได้ฉันใดก็กินฉันมันกว่าโต
เอา
อืม
มีโตมีฉันใดก็กินไปทำนั้นแล้วมันบ่แหละ
แม่นแน่
มันบ่มีให้บ่กิน
อันเจ้านั้นมีหากินชิบคือเจ้าเว้านี่บ่ได้
มันบ่มีดอกสิกินหยัง
เว้าเนาะของเลือกกินมันก็บ่มีแล้วเนาะ
บ่ได้เลือกแล้วคันมันมีก็เอาก็กินโลดเนาะ
อยากหากินแต่ อยากหากินแต่ตัวมันแช่บตัวมันบ่แช่บแล้วอย่า
ตัวใดมันสิแซ่บแซ่บคือกันหมดเลย
คอยจะบ่ได้เว้า
หากินตัวมันแซ่บเนาะโพดเลยได้
เจ้าใดมันแซ่บ
เห็นบ่คือเราเฮ็ดกินเนี่ยก็เฮ็ดแซ่บอีหลีได้เราเฮ็ดได้
แม่นแล้วเพิ่นจนเบิดแล้วแม่เนาะ
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดคืออันอันนี้ได้
หัวมันก็บ่ยั่งนะพ่อใหญ่
หัวก็จนบ่ยังน้ำก็เบิด
เบิด
โอ้บ่ไหลแห้งมักน้ำโอ้เรามักอีหลีเราฝีมือชาวสันนี่
สดเอาสดเอา
เป็นวินเลยพุ่นน่ะ
คักเรา อืมนี่แล้วเพิ่นเว้าน่ะถูกแล้ว
อาจารย์ได้โดนว่าตะกือ
คอยว่าช่วยแซ่บหลายเด้อมันสิบ่อิ่มว่ากินน่ะ
โดนว่าตะกือตึกปอก
แม่นอีหลี
มันหนีบเนาะ
บ่อิ่มซ้ำ
ถึงใจ
ยังบ่อยานะพ่อใหญ่ยังยังอีกโตนจะขืนนะ
เออ
ลองบ่พ่อใหญ่ลองบ่พ่อใหญ่
ลองบ่ซั่นไปสิไปสิไปคือเฮือนนั้นอันนั้นเฮือนเวลาก็ได้สิไปคือเฮือน
สูงอยู่บ่พ่อใหญ่
มา
นี่ก็ได้
โอ้โหเวลาแห่งบริมีปองแล้วจะเทพื้นเบิดแล้วนี่ยังใกล้ได้โดนมัน
เออ
โอ้ย ไปโลดสั้นนี่ลองโลดเอาเงินสิบล้านนั่น
เออบ้า
เออ
เอาโลดไว้ลอยบ่ว่านี่
มันบ่มีปองอะนะฮะ
มาเอ้ยมาท่ากับเฮานี่โอ้ย
เราเราเราบ่หาน
เนาะ
หันท่ากับเราเนี่ย
ไปแถใด
เราบ่หานได้
อันนี้
เออ
เอาเงินสิบ
ร้อง
โอ้
ล้านเมื่อวังรู้แหละเออ
เบิ่งนี่เราอะท่ากับเราดูเราจะให้สิบล้านนะ
ท่าบ่
นั่นเดี๋ยวบ่ได้ไปจากท่านี่
โอ้ยจำต้นคือบ่ได้ย่านใด
เอามันบ่ถือกัน
บ่ถือกะยาเจ้าแล้วเจ้าว่าโตนคือลง
อันนั้น
เจ้า
เออ
ไปถือ
แน่
เรื่องของเจ้าเฮาบ่ได้
เจ้าแน่มาถือกับมันทักจ้า
อ้าวก็แน่มันแล้ว ชุดแล้วแต่เจ้าแล้วเจ้าจะโตนคือลง
เชิญคอยบอกไอ้ต้นคือตัวนี้แน่มันถือปอกนี่ก่อน
เออ เออโตนคือลง
มันมีแล้วมิดปอกนี่จังมาแน่
เอาเงินให้เห็นเงินก่อนได้ถึงให้โตน
บ่ไปถึง
ถ้าบ่เห็นเงินแล้วบ่ให้โตน
ไปไปโตนมีสิมั่งเงินที่บอกหัวเปิดว่าลอก
เอาก็ชุดแล้วของเราจากโตนเองเราบ่ถึกเราก็
มันมีปอกนี่จังได้ยังมันผ่านยังถึงปอก
เว้า อันนั้นเราหักกันแล้ว เออเนาะมาถ้าโลดเฮานี่
ก็
ร้อยบ่
ชาวชาวชันนี่ก็ย่านมัน
อืมโอ้ยฉันนั่นบ่ร้อยซื้อหั่นโอ้ยท่าโลด
ย่านอัน ย่านมัน ย่านมันหักนะ
มาให้ลอกก็นี่ผ่านก่อน
ลองมึงซะก่อนเนาะกับมันหักจะว่าเออ
ได้เงินสิบล้านนี่โอ้ย
อืม
ก็อย่ามันโปกมันลอกหมดอะ
เมื่อโลดวังๆหั่นมาอืม
หมอนายโตนนะเนาะบ่แลเนาะ
บ่ บ่ท่าก็ได้เออ
ชุมเขาบ่แลมันไปลงชิปอีกเป็นบ่
บ่ต้องย่าน โอ้ย
เออ
ไปลงแน่เลยปะเนี่ย
เออ
ลงแท้ไปตั้งโลดหั่น
บัตรชิบหาน บัตรชิบหานนั่นอันนั้น
โดด
โอ้
ไหนบ่
บ่
โอ้ย
ยแก้โลดให้โตนลงโลดมาไปฉันไป
เออ โอ้ย
เอาเงินสิบล้านไป
ปั่นกับ
ไปชันไปชัน
แก้บ่
ผู้ละห้า
ไปชันชัน
คนละครึ่งวะ
บ่
ร้อยบ่
ปั่นกับผู้ละห้าบ่เนาะ
เออมา
เออบ่ทันได้ว่าไปก่อนมันผ่านเตียงนี่ก่อนก็บอกเลยยายมันบอก
คอยร้อยห้าสิบเด้อสิบอกให้โอ้ยจะชั้นมอดอกกันเลยย่านท่าเลยหั่นโอ้ยเจ้า
ป้าร้อยห้าสิบ
บอก
เจ้าเจ้า
ก่อนอื่นให้พ่อใหญ่ชอบกันได้เปล่าเนี่ย
เออ
ให้พ่อใหญ่ล่อมาก่อนครั้งแต่มิต
โอ้ย
ที่ย้องที่ชามยองแค่
ให้มันผ่านก่อนไอ้เตียง
เช้าเช้าเช้าแต่ให้
แม่นเลย
เว้าให้ให้ควายความความ
เออคันบ่ร้อยแล้วบ่ต้องอันท่าเล่านี่
ความพายนี่ก็ยังบ่ถูกแล้ว
นะ
โอ้ยเจ้า
เออ
ให้มันผ่านแถวนี้ก่อนก็บอกเลยเนาะ
เนาะพ่อใหญ่ต้องลองกันแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาแล้วลองมึงจะก่อนลองมึงจะก่อนมันบ่มันสิ
ต้องมีลองกันไหมเออบัดช่องบัดชามอยากเอาแท้ได้
มันสิถูกบ่หรือบ่ปองน่ะ
อันนั้นแล้วก็ใจร้องแค่นี้ก่อนก็จันมาผ่านนั่น
อย่าลงนะล่ะ
มันยากกว่าเดี๋ยวค่อยมันยากกว่านี้ได้ยากกว่านี้ค่อยค่ะก็ก็ใจร้องมึงอันนี้
มันแปดนะ
ย่านนั้นแค้นคือนี่สิตกแล้วนี่เลาะโตนคือลงโอ้ยเอา
เอ้ยประตูนี่
ตู้ไปบ่เป็น
แค้นคือนั่นก็สิตกก่อนแล้วอ่ะ
เอ้ยประตูสองเสียงประตูได้บัดนี้นะ
อย่าไปฆ่าเขาโอ้ยตายเลย
มีสองเสียงประตูเอ้ยบัดนี้
อันนั้นแล้วมันมันบ่ทันเห็นบทบาทเนาะบ่แหละเนาะ
แม่นแล้วพ่อใหญ่
แล้วเถียงกันไปแล้ว คือกันกับชาวอันเจ้าว่าอยู่อันชัยเพชรนั่นแหล้ว เราบ่ทันเห็นบทบาทมันบ่เห็นแล้วอะโกย
ยอมเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะเห็นแล้ว
จนคานไป
โอ้ยเราอ่ะ
โอ้ย่านเลยแล้วพ่อใหญ่
บ่เห็นบ่ชาวอันมา
ย่านพ่อใหญ่เลยแล้ว อืม
มาในเถียงข่อยโอ้เท่าเราอ่ะตื่นมาเช้ามาข่อยจะมาลายหูลายตาเท่าเราเจ้าเป็นหยัง
เราเป็นหยัง
มันบ่แม่นเจ้าเว้าเอาเอง
จักนำเรา
เจ้าลายเธอลูก
นี่หั่นโอ้ยจากปากเล่าบ่ได้เว้า
มันหลายเถื่อ
ลูกเอานะ
อืม
อันนั้น
อะบ่เมื่อก็อย่าเบิ่แมลงเด้ออยากลองเบิ่งลูกน่ะนะอยากให้ลองเบิ่งลูกน่ะ
อยู่โลด ฉัน
สองคนพุ่นละ
ไป
ไป
สองสอง
เอ้า
อ๋อที่อยู่ว้าพ่อใหญ่ที่อยู่บนช่องคนนะพ่อใหญ่
เอาจนละยินบ่เอาจนเล่าเหย้า
ฮะ
ที่อยู่บนช่องคนนั่นเนี่ย
พุ่น มันสิเก่งซำใดอันแปดเถอะไป
คอยว่าบ่หารนะ
มันถูก
เห็นบ่ชาวชาวนาง
แน่ สองคนนี่ก็สิบหกแล้วไป
ชาวนางอัน
ก็อย่าเรามาลองเจ้า
บ้าน บ้านหนองกะลองนี่ก็ว่าคิดตั้งท่ามาที่ให้ร้องนี่แหละ
เออ
โอ้
บ่หาร เอ้า
เอาไปมาญาตินะพ่อใหญ่เนาะ
ยังหลัง
ญาติ
เนาะ
อย่า อย่าเรามาลองเจ้าอย่าเรามาลอง
พอตะบิดน่ะมาโลดมาโลด
เราเลือกเอาอีกแล้ว
ไปฮอดแล้วโลดบ่โลดบ่เลดหยังโลดพุดปานนั้น
เอาอลีบ่เลยชาวสันเอาอลีบ่สิไป
พอเดา
เออ
เตรียมหัวกันไดให้พ่อใหญ่ขึ้นอยู่
เออ เอาโลด
ก็ได้ก็ได้
เจ้าบ่อยากได้บ่เงินสิบล้านเราฮะเราสิคนลงมาให้ฮะแล้วเราพังเงินใช้และเงิน
ก็เอามาเบิ่งก่อนทุกเงินน่ะสิบล้านอยากเบิ่งหน้าเงินสิบล้านนะสิจะไม่ได้
โอ้ยบ่
เอาสิบล้านเอามาเลยปะสิไป
อ่า
อือ
เดี๋ยวนี้อยากชาติอะไรโอ้
มานั่งเข้าชั่วโมงสองชั่วโมงในเงินสิบล้านป้าโท
เอ้ย
ยกบัด
สิลองเบิ่งลองเบิ่งนะ
กับพ่อใหญ่ได้อันนี้ได้เชียร์ให้เราอีกได้บ่เนี่ยได้แม่นบ่พ่อใหญ่
จบเครื่องเลย
โอ้ยเว้าไปชื่อดอก
นั่น
เอา
ชื่อว่าเพียงนั้น
เราอยากลองบ่ได้เสียเงิน
คิดได้
สิเสียหยังเนาะเออเราเองลองจากเองเราอะไรสิบล้านเราอะ
นะคอยสิลองให้ลองแล้วแล้ว เออ เอามาก่อนสิบล้านเอามาปงมึงดูสิเบิ่งเงินสิบล้าน
บ่เอ้ยฉันทำได้อันนี้สิบ่ติดใจเลยบ่จ้ะ
จังหวะนี่แล้ว ลองเบิ่งลองเบิ่งก่อน
บ่ติดใจเลยบ่
บ่ติด
คำบ่ได้อีหลีเนาะ
เออ
ติดใจ
ชื่อป้องอันนี้เพิ่นว่าบ่เมื่อดอกเพิ่นว่าก็มีแน่เนาะ
ติดใจบ่เฮ็ดแม่นบ่ใหญ่ เออ เออแม่นบ่พ่อใหญ่
แล้วแหละคอยมักแบบสั้นแหละก็มาถืออะไรก็จะว่าโอ้ยพอดีงงมเท้าๆย่านงงมเท้าๆเส้นหยอกๆแยกๆ
เออโอ้ยบ่เมื่อดอกข่อย เราเราเก่งอีหลีเรา เราโตลงมากระทืออีหลีป้องนี่เพิ่นว่า
แม่นเลย
ข่อยบ่เมื่อดอก
เออ
ย่านเส้นหยอกๆหยอกๆเมนเอาสองลงมาเลย
เออ
โอ้ติดใจฉันแล้วมัน มันได้
เอาอย่าดม
เอาอีบ่ชีวะความทายให้
บ่นะบ่อยากช่วย
นั่น
อยากช่วย
ถวยเลยพ่อใหญ่ถวยเลยบ่ได้ให้หยังฮู้อยู่เด้
เว้านั่นเพ้ออยู่หากแต่ว่ามันของของเว้าอันนั้นน่ะมันมันมันทายเอามันเว้าเนี่ยมันบ่เพ้อเพ้อ
เออ
ของธรรมดา หากเว้าใช่แล้วคือเพ้อ
จักว่าสิไปลงไม่ใช่
วันนี้จะไปลองรถคือ
ผ่านปองนี่ก็ได้
มันบ่เป็นปองมัน อันนี้ได
เอาผ่านก่อนยังว่า
ปอง ปองภาคปองแป้นไดปองเนาะ
เออ ป้องคน
มันมีหลายปองไดปองได
ป้องคนบ่พ่อใหญ่
เออปองคนได
เออข้อยอยากได้แบบนี้แล้วข้อยก็อยากได้ไปนอนเลย
เออ
มาหยัง
อันนี้นะเตียงนะ
อยากได้ไปนอน
อ้าว
อือ
เอากระชุเมื่อนอนเนาะแมลงนี่อยู่นอนนี่คอย
นั่น
อืมเฮ็ด
เออ
บ่ให้ดอกไป
เฮ็ดไว้ให้แล้วเนาะ
อยู่นอนโลด
อืม
เฮ็ดไว้ให้แล้วดิ
กันอยากนอนก็อยู่นอน
เจ้าบัดมีผู้นอนเลยย่าและมือใหม่ก่อน
เอาเว้าเนาะอยากไปนอน
อ๋อ
นอนนำกันก็ได้ดิ
บ่แล้ว
โอ้ยเฮาเมื่อก็ได้เนาะเมื่อเรามาส่งมาเลย
เออ โอ้อยู่ผู้เดียวจะมีหลอกอีกแล้ว
อืม
อยู่นำกัน
อ้าถูกใจแล้วเนาะถูกใจคัก
ถ้วยเลยพ่อใหญ่
เอาถ้อยนะแม่เราท่าได้
แล้ว
ถ้วยเลยพ่อใหญ่
เอ้าเราว่าบ่ถอยสิเว้าไปไปจัง
เอาเราอยากให้ช่วยก็ช่วยไหมข่อยเป็นคนฟัง
ถอยก็บ่ถูกดอก
เอ้าบัดถามข่อยได้จากนั้นจึงทึกจ้ะ
อืม
ถ้วยไปก็บ่ถือเนาะโอ้พ่อใหญ่คำถ้วยหลายเด้อพ่อใหญ่เนาะ
เราอยากช่วย้เจ้าอันเว้าหาช่วยมึงดู
โอ ยชะ อันเรื่องพื้นแผ่นบาดาลนี่คอยได้เบิด พื้นตะกี้แต่ก่อนพุ่นน่ะ
เออ
พุ่นตะกี้น่ะที่นั่นจัง
คำถ้วยมีในตำราบ่พ่อใหญ่?